ภาพนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างการระบุตำแหน่งของดาวศุกร์ในวงโคจรนะครับเมื่อดาวศุกร์มีค่ามุมห่างต่างๆนั่นเองนะครับ และตารางนี้นะครับก็เป็นตารางบันทึกช่วงเวลาที่มองเห็นและตำแหน่งที่สังเกตเห็นดาวศุกร์ได้นะครับโดยเมื่อดาวศุกร์เนี่ยมีมุมห่าง 25 องศาไปทางตะวันตกนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ในช่วงเช้ามืดเหนือขอบฟ้าด้านตะวันออกนะครับเมื่อดาวศุกร์มีค่ามุมห่าง 0 องศานะครับก็จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้นะครับและไม่สามารถระบุตำแหน่งที่สังเกตเห็นดาวศุกร์ได้นะครับ เมื่อดาวศุกร์มีค่ามุมห่าง 25 องศาไปทางตะวันออกนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำเหนือขอบฟ้าด้านตะวันตก เมื่อดาวศุกร์มีค่ามุมห่างมากที่สุดไปทางตะวันตกนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ในช่วงเช้ามืดเหนือขอบฟ้าด้านตะวันออกนะครับ และสุดท้ายนะครับเมื่อดาวศุกร์มีค่ามุมห่างมากที่สุดไปทางตะวันออกนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำนะครับเหนือขอบฟ้าด้านตะวันตก สำหรับคำถามท้ายกิจกรรมนะครับข้อที่ 1 ดาวศุกร์ขึ้นและตกพร้อมดวงอาทิตย์เมื่อมีมุมห่างเท่าใดนะครับคำตอบก็คือ มุมห่าง 0 องศานั่นเองนะครับ โดยจากรูปนี้นะครับก็จะเป็นดาวศุกร์ที่มีค่ามุมห่าง 0 องศานะครับเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองนะครับจนกระทั่งดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ที่ขอบฟ้าด้านตะวันตกหรือดวงอาทิตย์กำลังตกนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าดาวศุกร์ที่อยู่ทั้ง2ตำแหน่งเนี่ยก็จะตกไปพร้อมกับดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ และเมื่อโลกหมุนรอบตัวเองนะครับจนกระทั่งดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ที่ขอบฟ้าด้านตะวันออกนะครับก็จะเห็นว่าดาวศุกร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ขอบฟ้าด้านตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็หมายความว่าดาวศุกร์และดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะขึ้นจากขอบฟ้าพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่ 2 ผู้สังเกตจะเห็นดาวศุกร์ในช่วงเช้ามืดเหนือขอบฟ้าด้านใดและมีมุมห่างไปทางทิศใดนะครับคำตอบก็คือ เหนือขอบฟ้าด้านตะวันออกโดยมุมห่างไปทางตะวันตกซึ่งเมื่อสังเกตจากรูปนะครับช่วงเช้ามืดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้านั่นเองนะครับดังนั้นดาวศุกร์ที่มีค่ามุมห่าง0องศาหรือดาวศุกร์ที่มีมุมห่างไปทางตะวันออกนะครับก็จะยังคงอยู่ใต้ขอบฟ้านะครับ ดังนั้นจะมีเพียงดาวศุกร์ที่มีมุมห่างไปทางตะวันตกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสังเกตเห็นได้นะครับ ข้อ 3 ผู้สังเกตจะเห็นดาวศุกร์ในช่วงหัวค่ำเหนือขอบฟ้าด้านใดและมีมุมห่างไปทางทิศใดนะครับคำตอบก็คือเหนือขอบฟ้าด้านตะวันตกโดยมีมุมห่างไปทางตะวันออกนะครับ ซึ่งเมื่อสังเกตจากรูปนะครับช่วงหัวค่ำเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะตกลับขอบฟ้าไปนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าดาวศุกร์ที่มีค่ามุมห่าง0องศาหรือดาวศุกร์ที่มีมุมห่างไปทางตะวันตกเนี่ยก็จะอยู่ใต้ขอบฟ้านะครับดังนั้นก็จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้นะครับดังนั้นก็จะมีเพียงดาวศุกร์ที่มีมุมห่างไปทางตะวันออกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสังเกตเห็นได้นะครับ ข้อ 4 ดาวศุกร์ที่โคจรไปยังตำแหน่งที่แตกต่างกัน 2 ตำแหน่งในวงโคจร จะมีมุมห่างเท่ากัน และทิศทางเดียวกันได้หรือไม่อย่างไรนะครับคำตอบก็คือมีได้นะครับ เช่น ดาวศุกร์ที่มีมุมห่าง 25 องศาไปทางตะวันตก ก็จะมีได้ 2 ตำแหน่ง คือตำแหน่งใกล้โลกและตำแหน่งไกลโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปเนี่ย ก็จะเป็นดาวศุกร์ที่มีค่ามุมห่าง 25 องศาไปทางตะวันตกนะครับ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ใกล้โลก อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ไกลจากโลกนะครับ ในกิจกรรมตอนที่2นะครับก็จะสามารถสรุปได้ว่าในช่วงที่ดาวศุกร์มีมุมห่างไปทางตะวันตก จะสังเกตเห็นได้ในช่วงเช้ามืด และในช่วงที่ดาวศุกร์มีมุมห่างไปทางตะวันออก จะสังเกตเห็นได้ในช่วงหัวค่ำนะครับ นอกจากนี้เมื่อดาวศุกร์มีมุมห่างเป็น0องศา ดาวศุกร์ก็จะขึ้นและตกพร้อมดวงอาทิตย์ ซึ่งจากกิจกรรมทั้ง2ตอนนะครับ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่ามุมห่างของดาวศุกร์มีค่าเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วง 46.5 องศาทางตะวันออก และ 46.5 องศาทางตะวันตก โดยมุมห่างของดาวศุกร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับช่วงเวลาและตำแหน่งที่ดาวศุกร์ปรากฏบนท้องฟ้านะครับ